บอกว่า
ใช่แล้วไปนี่
ใครยังไม่ด่าใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับสโลแกนนี่อันบ่แม่นไปเก็บเห็ดก็เพราะขี้เด้
ไปยังผูกจะไว้เด้เจ้าลีลา
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับเหรอยิ่งด่ายิ่งดังด่ามาเลยครับ
ปล่อยหรือบ่ปล่อยนะ
เพราะปานพ่อใหญ่จ้อยหัวล้านแล้ววานอ่ะคือกันเอาพร้อมนะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคเนาะ
อ่ะโอเค
แค่ละเจ้าวันนี้ด่าทั้งประเทศเด้อเบิ่งเด้อกอง
โอเค
จ้ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินทางมาจากบุรีรัมย์ตั้งแต่เมื่อคืน มานอนอยู่อุดรหนึ่งคืนเพื่อที่จะมาเปิดซองที่อุดร
2 คืน
เพราะว่า เอาคืนเดียวกับคืนเดียวเป็นหยัง
อย่าเถียงคนเราเนาะ
เอ๊ะมานำกันอยู่
มาน้ำกันอยู่
อัน
แล้วมาหอดมือคืน
มาหอดเมื่อคืนนี้
เด็ก
แจ้งข่าวพี่น้องไปแล้วเด้เมื่อคืนนี่
แม่
บอกว่าเราจะเปิด เพราะว่าเรารอแอดมินทุก ๆ ช่อง เพื่อที่จะได้ถ่ายทำตัวเลขของปู่สถานธรรม3 เดือนหนึ่งซอง ครบ3 เดือนแล้วได้ซองมานี่ ไปเปิดอยู่บุรีรัมย์นี่หมองปู่สถานธรรมอยู่นี่ มันบ่ค่อยเข้าแต่มาเปิดอยู่อุดรย้ำใดมันเข้าย้ำนั้น เออ เข้าทุกเทียก็เลยมาอุดร
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกมาเปิดอยู่อุดรปี 2560 เท่าไหร่60 ประมาณ3 ปีที่แล้วอ่ะ
3-4 ปีเข้าสามตัวตรง
เข้าสามตัวตรง ไปเปิดอยู่สุรินทร์ก็ออกสองตัวตรง เปิดอยู่บุรีรัมย์บ่ถือจักเทีย
เปิดยามใดก็บ่
เออแถวนี้ก็เลยดิ่งมาที่อุดรเนาะ มาเมื่อคืนนี่มานอนอยู่คืนหนึงแล้วตื่นมื้อเช้ามาก็รอแอดมินทุกช่องเนาะที่ว่าจะเอาตัวเลขแนวทางนี่แบ่งปันให้กับ FC ของแต่ละช่องเนาะ ได้มาแล้วเมื่อคืนนี่โชว์ไปแล้วนี่ซองนี่อยู่ในนี้บ่ทันได้ไปใส่บ่ทันได้เปิด ผู้ใดมาก็ยังบ่ทันได้เปิดคือกันบ่ทันได้ฮู้คือกันว่าตัวเลขปู่จะเป็นมีจักหางมีบนมีล่างยังไดยังบ่ฮู้นะครับนี่
เอาอันยกในสิท้ายรูปไว้
อ่ะ
ว่าหลักฐานว่าแมนซ่อง
นี่
ดีบ่
ซองเมื่อคืนนี่ล่ะนี่
ผู้นี้ได้เนาะเปิดแต่ละเทื่อนี่
เมื่อคืนนี่โชว์แต่ซองซื้อบ่ทันได้เปิดมื้อนี้เปิดมื้อนี้จะเปิดนะครับ
ค่ะ
ตรงมาทางนี้นะ
เพราะว่าทีมงานหลาย ๆ คนมาครบแล้วมื้อนี้เปิดเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งเปิดเขายังไม่ด่า
ของแท้อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดเขายังไม่ด่า
ขอด่าก่อนคนละไลฟ์
ลีลาก่อนให้เพิ่นด่าก่อนนะมันค่อยดัง
อยากเห็นซ่อง
มันขึ้นสไตล์เนาะ
ต้องอวยเด้อวย
ฝากด่าก่อน
ยิ่งด่ายิ่งดัง ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
นี่คือสโลแกน
บักนี่ล่ะบักลีลานี่บ่เปิดจักเทียเพิ่นว่า
โอเคโอเคแกะได้แล้วโอเคแกะได้แล้ว
ช่องหยังล่ะ
อ่ะ
ช่องหยัง
ช่องบ่าวอีสานที่เก่นแต่ว่าสิเปลี่ยนชื่ออยู่
เป็นหยัง
เปลี่ยนชื่อช่องอยู่ เป็นพ่อใหญ่แก่น
พ่อใหญ่แก่นแล้วเนาะ
ก็เฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
สมัยเปิดช่องนี่มันนุ่มอยู่ก็เลยบ่าวอีสานที่แก่นตอนนี้สิเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เป็นพ่อใหญ่แก่น
บัดนี้เบาๆแล้ว
โอ้บ่เปลี่ยนดอกเอาคือเก่านั่นล่ะเฒ่าปานใดก็สิเป็นบ่าวอยู่คือเก่าเอาอันนี้สิเปิดระบ่นี่ให้เปิดเลยบ่ เอาเท่านี้เห็นบ่เนี่ย
เห็นอยู่ครับซองปู่สถานธรรม
อีก6 นาที
ให้พระดาคักๆก่อนติ
ครับ ไปไม่ยังว่าไป
แกออกมาก่อนแกมาก่อนนั่นซีนมาก่อนนั่น
ซีนเรียบร้อยพุ่นละพุ่น
เออแกะก่อนแกะก่อน
แกะก่อน
เก็บสิรุดหรอกให้ผู้ใดมาแงะเบิ่งบ่นี่
แกะกันสดๆเลย
แกะ
จักแล้วหมูเจ้าอยู่น้ำกัน
เจ้าแกเจ้าแกเบิ่งผู้เดียวซะก่อนกระดูก
แม่นหยิบซองผิดมา
บ่ผิดนี่
บ่เห็นคือกันครับ
นี่
อย่าว่าตรงกันเลย
บ่ได้ออกไปไสเด้กระเป๋านี่ห้อยคออยู่ตลอดเด้
เงินใบพันอยู่ในนั้นเด้อ
ซ่องเงินบ่ว่าอันซ่องผ้าป่านี่แหละ
ห่วยคันซองเงินบ่เปิดให้เบิ่งแล้วก็สิไปเปิดผู้เดียวตัว
มาแล้วครับ
จดหมายรัก
อ่านเทละตัวก็ได้
โอ้อ่านให้ฟังบ่ห้ามันตัวน้อยพิมพ์ใหม่บ่
พิมพ์ใหม่ด้วย
เตรียมพิมพ์ใหม่เพราะว่าปู
มันตัวเล็ก
ปูเราให้มาเราอาจสิเขียนตัวน้อยนะ
ด่าให้ครบเด้อพี่น้องเด้อด่าให้ครบ
แต่ว่าเรายังเน้นเด้งวดนี้เราว่า ไปเปิดที่อุดร
ครับ
คือเก่าเราว่า
เพิ่นเน้นให้ติ
ยังเน้น
เห็นแล้วนั่น
โอ้
เปิดแบบนั้นแม่แบบพึบพับได้ไหม
แทมทะละแทม
ติดได้ไหม
เปิดเลยเนาะ
พึบพับได้ไหม
เตรียมพิมพ์ทางนี้เพิ่นมาส่องทางหลังล่ะเพิ่นสิเห็นความนี้บ่ทันได้เบิ่งคือกันเด้อเนี่ยสิเปิดให้เบิ่งเลย
คุณได้ลงพิมพ์ก็ได้
เตรียมตัว
มีกี่ชุด
4 3 2 1บ่ฮู้แล้วบ่ทันได้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีกี่ชุดที่หาง
เราบ่กล้าเบิ่งผู้เดียว
เพิ่มไร
อย่าเฝ้า
ใจเย็นๆ
เบิ่งผู้เดียวก่อนก็ซั่น
มาไปเบิ่งผู้เดียวเนี่ย
คือบ่คอยอ่านไปเทละตัว
มันรู้หลังแล้วไอ้
เอาเจ้าเบิ่งไว้เจ้าเว้าสู่ฟัง
มีเด็กติดมีเด็กติด
เป็นจังได
ลักลอยไปครับลักลอยบ่ฮู้เด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเว้าให้ฟังในปริศนามีหยังแน่อยู่หั่นล่ะพี่
เป๊ะเลย
แน่
เป๊ะเลย
เป็นหยัง
มีตัวหนึงมันตรงกันกับปู่วัดสายป่า
มีหาป่ะครับ
ครับ เอาเปิดเลยเนาะ
เอ้ามีห้อง
บ่แม่นนะ
หัว
เอามันปิ่น
หัวสักกะดิกลง
โอ้เอา
ลีลา
ด่านี่บ่ยอมเด้
แต่ว่าถือด่าบ่เอาบ่เห็นเลย
ย่าน
บ่โดนด่านี่บ่เอา
ย่านบ่ได้เวลา
อันนี้คือสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของปู่สถานธรรมบ่ไล่มือน่ะ
ครับ
ตรงนี้อยาก
ครับ
เราสิบ่วงเด้
กายมานี่น้อย ครับผม
เดี๋ยวเอาซ่าๆเนาะ
อ่านให้ฟังเนี่ยครับ
ลงพิมพ์ใหม่ไหม
พิมพ์ใหม่ค่ะมองไม่ชัด
ให้ดูต้นฉบับก่อนครับ
ต้นฉบับ
เอาต้นฉบับนะครับ
เดี๋ยว
ซองปู่สถานธรรม
เขียนใหม่เนี่ยมันจะชัดเดี๋ยวไป
ขึ้นเป็นนักแล้ว
มันลายตา
มันเลี้ยมน่ะ มันเลี้ยม
มองไม่เห็นเลยนะคะ
715
อ่านให้ฟังนะครับ
715แล้วก็815
9
ตัวนี้อีหยังนี่
951
951
สามตัวสามชุด
8515
85คือกันเลยว่ากับ
คือให้หลายตัวแต่งวดนี่
เนาะค่ะ
เอาตัวเน้นแกงั้น
อ๋อตัวนี้นี่บ่โอ้เด่นเด่น815
สองตัวแล้วครับ
สองตัว15
อ่ะนี่เป็นต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับของปู่สถานธรรมนะครับ
นะหันมา
ทางก็ว่ามันจะซ้อนแสงนะฮะ
ครับ
อวยไปทางนู้นก่อนครับ
อวยนิดนึง
อวย
อวย
อวยแปลว่าอะไรผมฟัง
โยกย้าย
เอาปากกามาเขียนทับหน่อยได้ไหมมันมองมันไม่ค่อยเห็นตัวเลขนะ
เนาะ ดิ้นเห็นยังชัดดิ้น
แม่นแล้ว
จับซื่อๆหน่อย จับซื่อ
นิ่ง
ๆ
อ่ะให้ดูต้นฉบับก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ
เอาแม่กิ๊กเขียนทับตัวเลข
ส่วนมากปู่สถานธรรมแกเข้าสามตัวหรือสองตัวนะท่านมาเปิด
เลขซองเนี่ยสามตัวเข้าครั้งแรก ครั้งที่สองเนี่ยคือสองตัว
ครับ
ครั้งแรกเข้าสามตัว
ท่านจะไม่ได้ปล่อย3 เดือน1 ปีถึงจะปล่อยซองหนึ่งครั้งหนึ่ง1 ปีปล่อยให้แค่งวดเดียว
ครับ
แต่ตอนหลังมา FC เนาะขอบอกว่าให้ปล่อยทุกงวดได้ไหมท่านก็เลยบอกว่าไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน3 เดือน
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งกับสรุปแล้วปีหนึ่งนี่ ประมาณสี่ซอง
สามครั้งครึ่งสี่ซอง
ประมาณสี่ซอง อันนี้ก็ครบรอบ3 เดือน ที่ผ่านมาก็ปล่อยมาให้
ปู่สถานธรรม
ปู่สถานธรรม
อยู่ที่บุรีรัมย์
เขียนใหม่ไหม
แก้วสีทับกับแก้วนะ
บ่เขียนก็เห็นมั้งเอา
ครับแม่นอยู่
สี เขียนทับบ่
สีแดงครับ
อ่ะสีแดง
เห็นไหม
ๆเอาของแท้นะครับ
กันยุค85เนาะ
คือสีใหญ่อยู่หรอวะนี่บัด
ลอกเอกสารนะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวจะมีอยู่ 3 ชุดนะครับ 715 นะครับ กับ 815 นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ บังอยู่ด้วยครับเออพอท่านได้เห็น
เอาน่าสิชัด
951 นะครับ สำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ
นี่แม่
เต็มเลย
แจ่มเลยเนี่ย
บ่ด่ากับบ่ได้
มากไหนคนด่า ยิ่งด่า
บ่ด่ามันนอน
ยิ่งดัง
ถ้าเพิ่นบ่ด่ามันนอนบ่หลับ
ซองปู่สถานธรรม
ยิ่งด่ายิ่งดังใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับเพิ่นบ่ด่าเด้บ่เพิ่นย่านดัง FC เพิ่นว่าโอ้ยแฮงด่าเพิ่นแฮงดังหมดนะเอาจังใดก็เป็นแนวทางด้วยครับเด้อ
เนี่ยถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึงมันบังหน้าหล่อๆนะ
อ๋อ
ซองปูสถานธรรมนะครับผม
ครับแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะออก แต่ว่าอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นเลขสูตรคำนวณเลขประจำวันปู่หรือว่าเลขความฝันแต่ปู่เขียนมาให้ตามนี้เนาะ อ่ะทั้งนั้นได้แล้วเนาะเอาทั้งนี้
ครับ
อ่ะครับ
ใจเย็นๆเด้อ FC บุญธรรมนะครับ
หันมาให้เรานะเราได้เห็นตาแต้ม
เดี๋ยวเขาสิบอกว่าถ่ายมาจนจะแก่ตายแล้วนี่ถ่ายแต่ด้านข้างไม่เห็นตัวเลขเลยนี่
อดใจรอเลยครับเด้อ
จังซี่อะพี่น้องกล้องเพิ่นหลายเนาะเพิ่นบ่มีหม่องเขาก็ หมุนไปรอบๆซ่าๆจักหน่อยอ่ะ ไปทางไหนทางนี้บ่
ครับ
ได้ยัง
อิสราเอลมานั่งเด้อนั่งให้ได้
เอามาตรงๆเลยครับ ตรงๆกันนะครับ เออเอาที่หลังเอาชัดๆเลยเพิ่นว่าเอา
แม่น
สำหรับแนวทาง 3 ตัวเอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อ715 815 951นะครับ2ตัว74 85 15นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับเพิ่นขีดให้สีเขียวๆนะครับ815กับ15นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับ อ่ะโตกันอย่าลืมเอาไว้เด้อครับเด้อกันพลาดนะครับ
โอเคครับ
โอเคเนาะ
เป็นตัวเลขแนวทางของปู่สถานธรรมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดี มีโชคลาภด้วยนะครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมาน สวัสดีครับ